บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฏหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงสันตินะครับเราเคยคุยกันเรื่องถึง เวลามันมีอุบัติเหตุอะใช่ไหมมันก็จะเกิดค่าเสียหายอะไรก็ว่าไปนะครับค่าหมอค่า อะไรอะค่าซ่อมรถเนี่ยมันก็จะเกิดค่าเสียหายขึ้นนะครับฝ่ายผู้เสียหายก็สามารถเรียกได้หรือว่าฝ่ายผู้ไปทำละเมิดเขาก็ต้องมีหน้าที่ที่จ่าย อันนี้ <coughs> โอเคถ้ามันจ่ายเลยมันก็จบแต่ถ้าสมมติว่ามันสมมติว่าเสนอสูงไปหรืออยากได้เยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะต้องมีตัวเลขตรงกลางสมมติว่าเสนอไป100,000แล้วคนนั้นผู้เสียหายเสนอไป100,000คนชนบอกว่าโอ้ยผมมีตังค์แค่50,000นะครับ 50,000ก้อนเดียวจบไหม โอเคจบก็จบก็รับ 50,000 ทีนี้แหละไอ้ตรงนี้แหละขั้นตอนตรงนี้แหละเขาเรียกว่า เวลามันมีเกิดเหตุขึ้นเนี่ยแล้วเวลามันมีการยอมความกันเนี่ยกฏหมายเขาก็จะต้องให้ทำเป็นอะไรการยอมความตรงนี้จาก100,000มาเหลือ 50,000 จาก100,000มาเหลือ 80,000 แล้วยอมรับกันแล้วจะไม่มีการเรียก ค่าเสียหายใดๆต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะต้องทำเป็นอะไรทำเป็นหนังสือนะครับ ภาษากฏหมายเขาก็เรียกว่าสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับตามประมวลกฏหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา850นะครับ850นะเขาบอกว่า สัญญาประนีประนอมยอมความนั้นคือสัญญาซึ่ง ผู้เป็นคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายระงับข้อพิพาทอันหนึ่งซึ่งมีอยู่หรือจะมีขึ้นนั้นให้เสร็จไปด้วยต่างยอมผ่อนผันให้แก่กันเห็นปะ คือถ้าแปลไทยเป็นไทยคือว่าเนี่ย เสนอไป100,000โอ้โหไม่ไหวอะพี่ผมไหวแค่ 50,000 อ่ะ 50,000 ก็ 50,000 เห็นนะต่างคนต่างระงับข้อพิพาทซึ่งจะมีซึ่งกันและกันอ่ะไอ้ฝ่ายนี้ก็จะเรียกไอ้ฝ่ายนี้ก็จะต้องจ่าย แต่ว่าแหนตกลงกันอ่ะที่ 50,000 ที่ 80,000 เห็นไหมต่างยอมผ่อนผันให้แก่กันเพราะนั้นกฎหมายเขาบอกว่าเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยให้ทำเป็น หนังสือนะครับให้ทำเป็นหนังสือสัญญานะครับทำหนังสือสัญญาเพื่ออะไรเพื่อเป็นการเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็น หลักฐานเพื่อเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญาสมมุติว่าตกลงกันแล้วว่าเรียก100,000นะเอ้ยพี่ผมมีแค่ 50,000 อ่ะโอเคทำสัญญาไว้นะยอมรับ 50,000 นะครับนัดรับกันหรือนัดผ่อนกันอะไรก็ว่าไปถ้าไอ้ฝ่ายที่จะต้องจ่ายเขา ผ่อนจ่ายหรืออะไรก็ว่าไปมันก็ถ้ามันจบก็คือจบแล้วก็รับเงิน 50,000 กลับบ้านหรือว่าผ่อนจ่ายเดือนละ 15,000 เดือนถ้ามันผ่อนครบ5เดือนเสร็จก็กลับบ้านต่างคนต่างแยกย้ายกันไปนะครับ อ่ะก็ว่ากันไปตามตัวบทตามสัญญานะแต่ถ้าสมมติว่า ถ้ามันไม่ปฏิบัติตามสัญญาอย่างเช่น ตกลงกัน 50,000 แต่ว่าจ่ายมาแค่ 30,000 เห็นไหมก็สามารถเอาสัญญาเนี่ยไปฟ้องเรียกได้นะครับ ในสัญญาละเมิดอะไรต่างๆส่วนมากก็ถ้าแบบง่ายๆก็พวกแบบว่าคดีแพ่งเนี่ยอย่างเช่นพวกรถชนอะไรเงี้ยหรือว่าพวก ธนาคารฟ้องเรียกเงินคือสัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ย จะทำนอกศาลก็ได้นะครับว่าไม่ต้องฟ้องก็ทำให้จบๆไปเลยนะครับหรือแบบว่า ตอนที่รถชนเนี่ยยังไม่มีตังค์ อ่ะถ้าพี่อยากได้พี่ฟ้องเอา ไอ้เจ้าทุกข์เขาก็ฟ้องดิผู้เสียหายเขาก็ฟ้องดิพอฟ้องเสร็จปุ๊บไปถึงศาลก็ไปทำต่อหน้าศาลก็ได้เพราะนั้นสัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ย ก่อนฟ้องก็ได้ในระหว่างฟ้องก็ได้หรือสมมุติว่าในระหว่างฟ้องก็ยังไม่มีตังค์นะครับยังไม่มีเงินเลยเนี่ยธนาคารฟ้องมาเนี่ย100,000ยังไม่มีเงินเลย ก็โอเคให้ศาลพิพากษาไปก่อนนะครับแต่ว่าวันดีคืนดีนะครับได้ริสกีมานะครับก็สามารถที่จะไปทำสัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ยหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วเนี่ยก็ได้เราก็ไปเจรจากับเจ้าหนี้ดิไปที่แบงค์นะพอดี ผมกู้เงินมานะครับ แต่ว่าคำพิพากษาเนี่ยบอกไปแล้ว100,000แต่ว่าวันที่ศาลนัดเนี่ยผมไม่มีเงินแต่ว่าวันนี้ผมมีเงินแล้วเจ้าหนี้ส่วนมากเขาก็เอานะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าแหมเหมือนก็ที่เขาบอกนะกรรมจะบอกกรรมขี้ดีกว่ากรรมตดเหมือนกันนะก็ต้องใช้คำนี้แหละนะครับเจ้าหนี้ก็เอาแหละบางทีก็อาจจะต่อได้ด้วยซ้ำนะบางทีเราก็ต่อไปหน่อยแหละนะครับบางทีคนตกเป็นจำเลยเนี่ยก็ คือสมมติว่าเขาอาจจะฟ้องมา100,000ไม่รู้แหละ ไปขับรถชนเขาเขาอาจจะฟ้องมา100,000หรือว่าไปกู้เงินเขาอะไรเงี้ยอาจจะขอลดต้นเงินอะไรเงี้ยนะหรืออาจจะขอลดค่าซ่อมหน่อยค่าเสียหายหน่อยก็ลองดูถ้ามุดตกลงกันได้ก็อย่างที่บอกก็ทำเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับอ่ะวันนี้ก็หมดเวลานะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์